โรงเรียนบ้านตะเคียนบังอีง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลศรีสะอาด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนางจงกลนีอินดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านตะเคียนบังอีง มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน แบ่งเป็นครูประจำการจำนวน ห้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านตะเคียนบังอีง มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม มาใช้ในการบูรณาการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย สอง ด้านโอกาส สาม ด้านคุณภาพ และ สี่ ด้านประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัย หนึ่ง ความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง มีระบบคัดกรองคนเข้าออก สาม มาตรการ สาม ป ห้องปลอดภัย ทางออกฉุกเฉิน กล้องวงจรปิดออนไลน์ สี่ เครือข่ายความร่วมมือ ชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เทศบาลตำบล อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หมู่บ้าน วัด ห้า พัฒนาระบบและกลไกสัญญาณเตือนภัยในสถานศึกษา โฟร์ เอส ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านโอกาสทางการศึกษา หนึ่ง สร้างโอกาสทางการศึกษา สอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กได้เข้าเรียนและเรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ สร้างขวัญกำลังใจสำหรับนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านคุณภาพ หนึ่ง เด็กอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สอง ใช้ข้อมูล Big Data เป็นฐานในการพัฒนา สาม ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการจัดการเรียนการสอน โอเปก Control Center สี่ ใช้ปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งการเรียนรู้เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ Soft Power ห้า การเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด สามารถจัดการศึกษาได้ทุกที่ ด้านประสิทธิภาพ หนึ่ง โรงเรียนเป็นพื้นฐานในการพัฒนา ห้องเรียนเป็นศูนย์ปฏิบัติการ สอง น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืน สาม ส่งเสริมและพัฒนาระบบการจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล สี่ แสวงหาการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทุกภาคส่วน